สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชานุมัติจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ ให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน ห้าร้อยสามสิบ เครื่อง พระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆ สำหรับใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น โดยพระราชทานแก่โรงพยาบาลทั่วทุกภาคของประเทศไทย ในวันนี้ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโรอุทิศ สำนักการแพทย์เขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร นายเตชะพล ฐิตยารักษ์ รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เชิญเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวน เจ็ด เครื่อง ไปมอบให้แก่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโรอุทิศ โดยมีนายแพทย์ขจรอินทรบุรัน ผู้อำนวยการโรงพยาบาล พร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการร่วมรับมอบ สร้างความปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ได้รับพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์อุปกรณ์สำคัญในการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า และมีจำนวนไม่เพียงพอ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ได้มากขึ้น วันนี้ที่โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์สำนักการแพทย์เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร นางภากมลรัตตเสรี กรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนา เชิญเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวนเจ็ดเครื่องไปมอบให้แก่โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์โดยมีนายแพทย์สุรชัย ภูพิพัฒน์ผล ผู้อำนวยการโรงพยาบาล พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมในพิธีรับมอบ โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์ได้จัดตั้งและรับผิดชอบโรงพยาบาลเอราวัณสอง ณ ศูนย์กีฬาบางกอกอารีนาเขตหนองจอก ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามขนาด สี่ร้อย เตียง เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันมีผู้ป่วยเฉลี่ยวันละ สามร้อยห้าสิบ คน ยอดผู้ป่วยสะสม เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน รวมทั้งดำเนินการในส่วนโรงพยาบาล โดยปรับปรุงพื้นที่ชั้น ห้า เป็นหอผู้ป่วยโควิดรวม ยี่สิบสี่ เตียง แบ่งเป็นหอผู้ป่วยโควิด หนึ่ง จำนวน สิบสอง เตียง รองรับผู้ป่วยเข้าเกณฑ์เฝ้าระวังและสอบสวนโรคจำนวน สี่ เตียง และผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวน แปด เตียง ให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หอผู้ป่วยโควิด สอง จำนวน สิบสอง เตียง รองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวน สิบสอง เตียง ให้บริการตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมียอดผู้ป่วยตั้งแต่เปิดหอผู้ป่วยโควิดรวมจำนวน เก้าสิบ คน เป็นผู้ป่วยเข้าเกณฑ์เฝ้าระวังและสอบสวนโรคจำนวน สิบ คน ผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวน แปดสิบ คน มีผู้ป่วยต้องใช้เครื่องออกซิเจนจำนวน ยี่สิบ คน วันนี้ที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนายอภิชาติจงสกุลรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเชิญเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวนเจ็ดเครื่องไปมอบให้แก่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนโดยมีนายแพทย์สุภรัตน์สุวัฒนพิมพ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมในพิธีรับมอบ โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามบางขุนเทียนขึ้นในบริเวณอาคารโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลลาดกระบังกรุงเทพมหานครมาร่วมกันในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ทำให้โรงพยาบาลสนามบางขุนเทียนสามารถรองรับจำนวนผู้ป่วยได้กว่า หนึ่งพัน คนโดยเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวหรือมีภาวะพร่องออกซิเจนเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้มากขึ้น วันนี้ที่โรงพยาบาลสุโขทัยอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยนายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระราชทานแก่โรงพยาบาลสุโขทัยจำนวนหนึ่งเครื่องเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า โดยมีนายแพทย์ปองพลวรปานินายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยนายแพทย์มาโนชอู่วุฒิพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุโขทัยประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัยและบุคลากรทางการแพทย์ร่วมพิธีอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น